มาถึงคู่รัก เอ้ย พี่น้องคู่เลิฟที่แฟนๆเฝ้ารออยากเห็นบนปฏิทินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของช่อง สาม มากที่สุด พูดเลยเคียงคู่กันแล้วณเดชน์ญาญ่าหวานฟุ้งไม่แพ้คู่วิวาห์ในข่าวเมื่อกี้ เสริมทับความอลังการด้วยพระเอกมาริโอ และนางเอกแพทธัญชนก สมเป็นของขวัญเลอค่าแต่ราคาถูกถูกควรค่าแก่การจับจอง สี่หนุ่มสาวอยู่ในคอนเซปต์ฮอลมาร์กเซตแรกสวมมงกุฎสวยหล่อทรงพลังเหมือนเจ้าชายเจ้าหญิงในเทพนิยาย มีมีน้อยเกาะบ่าเพิ่มความแบ๊วให้ยิ่งดูยิ่งเพลิน เซตที่สองหรูหราอยู่ในชุดขาวสะอาดตา เริงร่าให้ชัตเตอร์ของพี่ใหญ่อมาตย์รัวทำงานไม่มีหยุด เชื่อว่าไม่ใช่แค่ เอ็น วาย เอฟ ซี หรือแฟนคลับของมาริโอแพทแต่จะเป็นแฟนละครช่อง สาม ทั้งประเทศ ที่จ้องต่อคิวไปเหมาซื้อกันที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ เพราะจะตั้งโต๊ะหรือแบบแขวน action และ costume ก็ไม่ซ้ำแจกเป็นของขวัญรับรองถูกใจทุกครัวเรือนค่ะ
ปีนี้เรามีธีมที่ค่อนข้างจะ
พิเศษ
พิเศษมาก ๆเพราะว่าเราได้อืมทำอะไรที่ไม่เหมือนปีที่แล้ว
ครับผม
นั่นก็คือเราจะมีสองเซต
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอืมท่านผู้ชมต้องซื้อทั้งอืมปฏิทิน
ทั้งปฏิทินแขวนทั้งตั้งโต๊ะ
ทั้งตั้งโต๊ะแล้วก็แขวนด้วย
ใช่ครับผม
เพราะว่าปกติเราเราซื้อแขวนกับตั้งโต๊ะก็จะเหมือนกัน
เหมือนกันใช่
แต่ปีนี้ไม่เหมือนฮะ
ไม่เหมือนฉันต้องรีบจองรีบซื้อนะครับผม
ก็ต้องซื้อเยอะๆด้วยแล้วก็เพราะว่าปีใหม่ก็ต้องซื้อไปฝากผู้ใหญ่ซื้อไปฝากอะไรก็เขามีขายที่เซเว่น
นะฮะ ซื้อเยอะๆด้วย ใช่ใช่ ใช่ครับผมเปิดหน้าของพวกเรานะฮะ
สะดวกเปิดหน้านี้ ทิ้งไว้เลย
ทิ้งไปเลยครับผมส่วน
เปลี่ยนเดือนแล้วก็ไม่เปลี่ยนเหรอ
ไม่เปลี่ยนไปดูในมือถือเอาก็ได้
ซื้อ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 ไว้อีกอันหนึงนะคะเผื่อเพื่อเพื่อที่จะเปิดรูปของเราทั้งสี่คนวางไว้
อ่า
แล้วก็ดูทั้งปีเลย
ทั้งปีเลย
ใช่
ออกมาเป็นปฏิทินแล้วน่ารักเวอร์เวอร์ค่ะ รับรองว่า สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ พบกันได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาแน่นอนค่ะ